อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 223 คลิป EP 223 7 ปาทุกวรรคสิกขาบทที่ 15 สิกขาบทที่ 15 เรื่องพระฉัพพคี ทรงสอบถามแล้วบัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพคีว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธอถ่ายอุจจาระบ้าง ถ่ายปัสสาวะบ้าง บ้วนน้ำลายบ้าง ลงในน้ำ จริงหรือ พวกภิกษุฉัพพคีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว ให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ 15 พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่ถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ หรือบ้วนน้ำลายลงในน้ำ สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาค พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้ เรื่องพระฉัพพคีจบ เรื่องภิกษุผู้เป็นไข้ 654 สมัยนั้น พวกภิกษุผู้เป็นไข้ยำเกรงอยู่ที่จะถ่ายอุจจาระบ้าง ปัสสาวะบ้าง บ้วนน้ำลายบ้าง ลงในน้ำ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทรงอนุญาตภิกษุผู้เป็นไข้ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมิกถา เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุผู้เป็นไข้ ถ่ายอุจจาระบ้าง ถ่ายปัสสาวะบ้าง บ้วนน้ำลายบ้าง ลงในน้ำได้ แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระ อนุบัญญัติ พึงทำความสำเนียกว่า เราไม่เป็นไข้ จักไม่ถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ หรือบ้วนน้ำลายลงในน้ำ เรื่องภิกษุ ผู้เป็นไข้จบ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุไม่เป็นไข้ ไม่พึงถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ หรือบ้วนน้ำลายลงในน้ำ ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ ไม่เป็นไข้ ถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ หรือบ้วนน้ำลายลงในน้ำ ต้อง อาบัติทุกกฎ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่จงใจ 2. ภิกษุไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้ 4. ภิกษุผู้เป็นไข้ 5. ภิกษุถ่ายบนบก แต่ไหลลง น้ำ 6. ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง 7. ภิกษุวิกลจริต 8. ภิกษุจิตฟุ้งซ่าน 9. ภิกษุถูกเวทนาบีบคั้น 10. ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่15จบ ปาทุกาวรรคที่7จบ กัน บทสรุป ท่านทั้งหลาย ธรรมคือเสขิยะทั้งหลาย ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว ข้าพเจ้าขอถามท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอถามท่านทั้งหลาย ในธรรมคือเสขิยะ เหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลายท่านบริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามเป็นครั้งที่สอง ท่านทั้งหลาย ท่านบริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามเป็นครั้งที่สาม ท่านทั้งหลายท่านบริสุทธิ์แล้วหรือ ท่านทั้งหลายถ้าท่านบริสุทธิ์แล้วในธรรมคือเสขิยะเหล่านี้ เพราะฉะนั้น จึงนิ่ง ข้าพเจ้าถือเอาความนิ่งนั้นเป็นมติอย่างนี้ เสขิยะ จบ เสขิยะกันจบ 8 อธิกรณสมถะ ท่านทั้งหลายธรรมคืออธิกรณ์สรณะ อธิกรณ์ นะ อธิกรณ์ ณสมถะเจ็ดเหล่านี้มาถึงวาระที่จะยกขึ้นแสดงเป็นข้อๆตามลำดับ วงเล็บธรรมเป็นเครื่องระงับอธิกรณ์เจ็ดอย่าง คือ 655 เพื่อระงับ อธิกรณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อระงับอธิกรณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว 1. พึงให้ สัม มุขาวินัย 2. พึงให้สติวินัย 3. พึงให้อ มู ระ มะ อะมู วะหะวินัย 4. พึงให้ปทิญญา ตรณะ 5. พึงให้ เย ยุย สิกา 6. พึงให้สัตตปาปิยสิกา 7. พึงให้ ติณ วัฏฐารกะ บทสรุป ท่านทั้งหลายธรรมคืออธิกรณ์สมถะ7อย่าง ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว ข้าพเจ้าขอถามท่านทั้งหลายว่า ในธรรมคืออธิกรณสมถะ เหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลาย ท่านบริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามเป็นครั้งที่สอง ท่านทั้งหลายท่านบริสุทธิ์แล้วหรือ ข้าพเจ้าขอถามเป็นครั้งที่สาม ท่านทั้งหลายท่านบริสุทธิ์แล้วหรือ ท่านทั้งหลายท่านบริสุทธิ์แล้วในธรรมคืออธิกรณสมถะเจ็ดเหล่านี้ เพราะเหตุนั้น จึงนิ่ง ข้าพเจ้าขอถือเอาความนิ่ง นั้นเป็นมติอย่างนี้ จบ อธิกรณสมถะจบ หมายเหตุ สัมมุ ขาวินัย คือวิธีตัดสินที่พึงทำใน ที่พร้อมหน้าสงฆ์ธรรมและวัตถุ 2. สติวินัย คือวิธีตัดสินที่ยกสติขึ้นเป็นหลัก 3. อมูวหวินัย คือวิธีตัดสินที่ให้แก่ภิกษุผู้หายเป็นบ้าแล้ว 4. ปทิญญาตละกะนะ คือวิธีตัดสินโดยปรับโทษ ตามคำสารภาพ 5. เย ยุ ยะ เยยุยะสิกขา สิกา เยยุยะสิกา คือวิธีตัดสินโดยอาศัยเสียงข้างมาก 6. ตัสสะปาปิยสิกา คือวิธีตัดสินโดยปรับโทษแก่ผู้ทำความผิด 7. ตินวัฏฐาละกะ คือวิธีตัดสินโดยวิธียอมความ ตามศัพท์แปลว่า ระเบียบดังกลบไว้ด้วยหญ้า วงเล็บ 6/185 และ 213/218 และ 241 วงเล็บ คำนิคม คำนิคม ท่านทั้งหลายนิทานข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว ธรรมคือปาราชิก 4 สิกขาบท ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว ธรรมคือสังฆาทิเศษ 13 สิกขาบท ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว ธรรมคืออนิยตะ2 สิกขาบท ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว ธรรมคือนิสักคียปาจิตตี 30 สิกขาบท ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว ธรรมคือปาจิตตี 92 สิกขาบท ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว ธรรมคือปฏิเทศนียะ 4 สิกขาบท ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว ธรรมคือเสขิยะทั้งหลาย ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว ธรรมคืออธิกรณสมถะ 7 ข้าพเจ้ายกขึ้นแสดงแล้ว สิกขาบทของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีเท่านี้ มาในสูตร นับเนื่องในสูตร มาสู่วาระ ที่พึงจะยกขึ้นแสดง เป็นข้อข้อตามลำดับทุกกึ่งเดือน พวกเราทั้งหมดพึงพร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่วิวาทกัน ศึกษาในพระสูตรนั้นเทอญ มหาวิภังค์จบ หมายเหตุ คำว่า พระสูตร คือ หมายถึง พระปาติโมกข์นั่นเอง จบ อ่านลำดับที่ 223 อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 223 คลิป EP 223.